ครับครับสวัสดีครับ โอเค ครับ โอเค เปิดประตู เปิดล็อก
เปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้วนะ
มันเปิดไม่ได้โอเคเปิดได้
น้องหวัดดี
ครับ ต้นขออนุญาตนะ เดี๋ยวพี่วางสายรถเราวางสาย เบื้องต้นนะครับมันเป็นหมายนะครับ ในของพระมหาในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์นะครับของศาลอาญานะครับพี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจากกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมด้านเศรษฐกิจที่กองปราบลาดพร้าวนะครับเบื้องต้นนะครับเราครับไม่เป็นไรครับเบื้องต้นนะครับ พนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลครับซึ่งต้องหากระทำผิดร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นและโดยทุจริตหรือโดยหลอกร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนอันเป็นเท็จโดยประการที่เกิดน่าจะเกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นเบื้องต้นเราเคย โดนรับทราบเรื่องหมายนี้หรือยังครับ
อันนี้
เคยทราบไหมครับว่ามีหมายจับ และ
หมายจับ
เคยทราบไหมครับ
มีค่ะ
เคยทราบแล้วนะครับแล้วเราเคยโดนจับตามหมายนี้หรือยังครับยังไม่เคยใช่ไหม
แต่ ยังค่ะ
โอเคเบื้องต้นอ่ะที่ขอแจ้งข้อกล่าวหาเราตามนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับเรามีสิทธิ์ที่จะพบบุคคลที่เราไว้วางใจหรือทนายนะครับเบื้องต้นอ่ะที่ เป็นแค่ผู้มาควบคุมตัวเราเพื่อไป พบ ตามหมายศาลนี้นะครับและหมายนี้ก็จะถอนนะครับตามระบบก็จะไม่มีหมายจับนี้อยู่นะครับเมื่อเรารับทราบหมายนี้แล้วเบื้องต้นตอนนี้พี่ต้องขออนุญาตควบคุมตัวน้องไปพบตำรวจนะครับแล้วก็
พนักงานสอบสวน
ที่ไหนคะ
ที่ศาลครับที่กรุงเทพด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยว
ไม่ใช่
หลัง
ไปตอนนี้เลยค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าหมายตอนนี้เราเจอตัวแล้วแล้วหมายนี้เป็นหมายศาลนะครับมันมีผลที่จะต้องควบคุมตัวเราทันทีแต่ว่าเรามีสิทธิ์
เพราะพรุ่งนี้หนูต้องทำงานอ่ะ
เรามีสิทธิ์ตามกระบวนการตามกฎหมายเบื้องต้นนะครับน้องต้องไปชี้แจงตัวเองก่อนกับร้อยเวรเมื่อชี้แจงตัวเองแล้วเนี่ยน้องก็จะได้สิทธิ์ในการที่จะประกันตัวหรือ ยังไงต่อไปมันจะเป็นสิทธิ์ของน้องเลยนะครับแต่เบื้องต้นอ่ะพี่แสดงตัวแล้วว่าพี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หนูโดน
แล้วก็ที่ เรามีหมายตามนี้จริงนะครับพี่ก็ต้องขออนุญาต ใช้กระบวนการตามกฎหมายในการควบคุมตัวน้องนะครับไม่งั้นพี่ก็จะโดนละเว้นเหมือนกัน นะครับ